ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมทำบุญกับสถาบันยุวโพธิชนนะคะ เพราะว่าบุญกุศลนี้เรา นำไปสร้าง อนาคตของประเทศชาติของโลกนะคะ ก็คือเราทำงานกับเด็กและเยาวชนเพื่อให้พวกเขาได้เติบโตมาเป็นผู้ที่จะดูแลโลกต่อจากเรานะคะ โดยการที่จะนำธรรมะเข้ามาสู่จิตใจแล้วก็สู่วิถีชีวิตจริงของพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ